สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอก จะมานำเสนอพี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยง ควายอีกสัก คลิปหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะเน้นเกี่ยวกับคนเลี้ยงควายมากกว่านะครับ เรื่องวัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ ระยะนี้นะครับมันเป็นระยะที่ อากาศร้อนจัดนะครับ ควายจะ ลงน้ำ ควายจะแช่น้ำ ใช้เวลาอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ถ้าพี่น้อง อยากจะออกมาเตือนนะครับ อยากจะออกมาเตือนว่าพี่น้องถ้ามีควายท้องแก่ พี่น้องต้องคอยดูแลนะครับ ต้องคอยเฝ้าระวัง ควายท้องแก่ช่วงนี้อันตรายมากครับ อันตรายอย่างไรครับ เขาจะนอนแช่น้ำเป็นเวลานาน แล้วถ้าเขาปวดท้อง เขาจะคลอดในน้ำ ถ้าเขาคลอดในน้ำประชากรควายเราเยอะ นะครับ หรือว่าน้ำลึกนะฮะ ควายก็จะ ไม่รอดนะครับ ควายก็จะไม่รอดลูกควายนะ ลูกควายจะไม่รอดลูกควายจะเสียชีวิตในน้ำสำลักน้ำบ้างจมน้ำตายบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก นะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก ตัวผมเองก็เคยประสบมาครั้งหนึ่ง นะครับ ควายผมคลอดในน้ำเหมือนกัน แล้วพี่น้องครับ เราจะเฝ้าดูยังไง นะฮะเราจะเฝ้าดูยังไง เราก็ดู สรีระเขานะครับ สรีระเขาถ้าเกิดตะคากยุบนะครับ คือหมายความว่าหางมัน ลดลงเยอะ แล้วก็เดินหางจะ ไม่แนบติดกับก้นแล้วครับ หางเริ่ม เดินยกแล้ว ให้พี่น้อง แยกเขาไว้จากฝูงครับโดยวิธีการถ้าไม่มีคอกแยกก็ให้ล่ามแยกไว้ในที่ร่มๆที่เย็นๆ ถ้ามีร่มไม้หรืออะไรต่างๆ ก็แยกเข้าไว้ จนกว่าเขาจะคลอดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึง จะต้องหาให้เขากินหาข้าวหาน้ำให้เขากินหาหญ้าให้เขากินจนกว่าเขาจะคลอด เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือเราต้อง พาเขาอาบน้ำเป็นเวลาจูงพูดง่ายๆว่าจูงเขาไปอาบน้ำนั่นเองนะครับ ให้อยู่ในสายตาตลอด คือพูดง่ายๆว่า อย่าให้คลาดสายตาได้เป็นดีที่สุด พัก ระยะอย่างนี้ครับ อากาศร้อนมากอย่างนี้ ควายจะใช้เวลาอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าให้ วันเวลาที่เรารอคอย นะครับ ควายกว่าจะตั้งท้องได้ เสียเวลาผสมเทียม เสียเวลาเอาไปผสมตัว หมดเงินหมดทองไปเยอะแยะนะครับ ตั้งท้องก็ 11 เดือน ควายตั้งท้อง 11 เดือนนะ เท่ากับเราเสียเวลา 1 ปีละรอเข้ามา บางคนก็ปีกว่า เมื่อตั้งท้องแล้ว ไปคลอดถึงกำหนดคลอดไปคลอดลูกตายเสียเวลาอีก1 ปีครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะผสมติดเมื่อไหร่อีกนะครับ นะฮะ ถ้าบางตัวผสมไม่ติดเลยก็มีนะบางตัวโอเคโชคดีผสมติดก็อีกปีหนึ่งครับอีกปีหนึ่งตั้งท้องอีกปีหนึ่ง ก็กว่าจะคลอดมาเป็นไงครับเสียเวลา2 ปีเลยนะ เสียเวลา2 ปีเลยกว่าที่เราจะบางคนไปคลอดเป็นลูกตัวเมียไปเสียชีวิตในน้ำโอ้ ทั้งเสียเวลาทั้งเสียใจเลยนะครับ ไม่ว่าลูกตัวเมียไม่ว่าลูกตัวผู้ครับมันมีค่าหมดแหละนะครับเราเลี้ยงให้เขาโตเขาใหญ่มันก็มีค่าถ้าลูกเสียชีวิต1 ตัว นะครับตอนคลอดเนี่ยเท่ากับเราเสียเวลาบวกๆเลยนะครับเสียเวลา2 ปีเลยนะครับพี่น้องกว่า เขาจะคลอดมาใหม่เนี่ยฮะกว่าเขาจะตั้งท้องได้อีกโอ้ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องผมเป็นห่วงจริงๆ นะครับเป็นห่วงพี่น้องจริงๆผมเองเคยมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ เคยมีความรู้สึกแบบนั้นผมเคยประสบด้วยตัวผมเองควายคลอดก่อนกำหนดนะควายคลอดก่อนกำหนดด้วยแล้วก็ควายคลอดในน้ำนะวันนี้พูดประเด็นควายคลอดในน้ำก่อนกำหนดมายังไงเนี่ย มันฝังใจนะมันฝังใจปีนี้2 ตัวเลยแท้งลูกโดยที่รู้สาเหตุนะครับรู้สาเหตุแต่ว่าป้องกันไม่ได้ช่วยเหลือไม่ทันนะในที่สุดก็เสียลูกควายไปนะพี่น้องครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มเลยนะครับประเภทควายคลอดลูกในน้ำพักนี้ทางเพจ Facebook อะไรต่างๆก็เห็นออกมาโพสต์กันเยอะนะครับว่าควายคลอดลูกในน้ำ เราสามารถป้องกันเหตุได้ครับโดยตัวเราเองนี่แหละนะพี่น้องดูสังเกตดูควายจะคลอดมันจะไม่เหมือนควายที่จะปกติหรอกครับอากับกิริยาก็จะแยกตัวจากฝูงเดินหางจะยกนะครับ โคนหางก็จะยุบเพราะว่าเชิงกรานจะหลุดออกจากกันเพื่อรอเขาจะเตรียมตัวคลอดนั่นเองนะพี่น้องเห็นอย่างนั้นแล้วจับแยกเข้าไว้ครับไม่นานนะครับ ดีมาก็2 อาทิตย์นะดีมาก็2 อาทิตย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเราเฝ้าดูไม่ให้คลาดสายตาดีที่สุดอาบน้ำได้ครับพาไปอาบน้ำเราจูงไปเลยไปนั่งเฝ้าเลยนะให้เขานอนแช่น้ำให้สบายใจเราก็นั่งร่มดูนะครับอาการเขาจะคลอดมันไม่ใช่จะพูดพัดคลอดเลยนะครับมันจะต้องมีถุงน้ำคร่ำออกมันจะเราก็ดูสังเกตดูมันจะต้องมีอาการเบ่งมีอาการยกหางหลายอย่างพี่น้องเรียนรู้เอานะครับลองเรียนรู้เอานะอาการควายใกล้คลอดเนี่ยมันจะ บอกเราเองครับเราจะต้องเรียนรู้เอาเองแต่ละตัวแต่ละลักษณะอาการเป็นยังไงนะครับพอเราเรียนรู้แล้วเราก็ป้องกันเอาพี่น้องครับป้องกันเอานะอย่าให้เกิดความสูญเสียเลยผมไม่อยากเห็นพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มมาโพสต์ว่าควายเสียชีวิตนะควายเสียชีวิตจากการคลอดในน้ำนะครับวันนี้ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ